คูณกันได้512หารกันเป็น8สองจำนวนคืออะไรดี A
A กับ
คูณ
A B
ได้512
512
ผลหาร A
A หาร B
หาร B ได้8
ครูครับครูเขียน B เป็น8นะครับ
A หาร B ได้8เปลี่ยนเร็ว ย้ายอันนี้ ไปทำอะไร
ไปคูณ
ก็เป็น 8b
B
อ่ะเปลี่ยนเร็วเปลี่ยน A เป็น 8b ให้ครู เปลี่ยน A ตรงนี้ลูก เป็น 8b อ่ะดังนั้นแทน A ด้วย 8b 8b คูณ b เท่ากับ512ใช่ไหมงงไหมว่าแทน A เป็น 8b นี่
ครูสุ่มเลขได้ไหมอ่ะ
ถามว่าสุ่มเลขได้ไหมสุ่มได้ มันจะยากไหมล่ะกว่าจะเจอ
ครูสุ่มได้แล้วเนี่ย
อ่ะโอเคแล้วแต่ว่าถ้าสมมติอยากคิดก็คือคิดแบบครูนะ งงไหมเนี่ยเอเชียว่าย้าย A ไปแทนเป็น 8b เนี่ย
ไม่ครับ
อ่ะโอเคจากนั้นเลข8มันทำอะไรอยู่ลูก
คูณครับ
โอนย้ายเลข8ไป
หาร
หาร ได้เท่าไหร่เอ่ย8อะไรได้512
64ครู
64 6
64
อะไรคูณกันได้64
8ครู
8คูณ8ครู
ใครเข้าห้องน้ำอยู่เนี่ย เสียงเหมือนเข้าห้องน้ำเลยดังนั้นตอบแล้วลูก b คือเลข8เนาะอ่ะดังนั้นได้ b เป็น8อยากหา a หาได้ไหมเอ่ย
ได้ครับเพราะว่า
ยังไง
8b คูณ a เท่ากับ
a เท่ากับ8คูณ b ก็คือ8คูณ8 64ดังนั้นได้ a กับ b แล้วจบ โจทย์ถามว่าจงหาผลบวกของจำนวนนับทั้งสอง
ได้16ครับ
บวกนะลูก
เอ้ยได้
72ไหมอะเอเชียเพราะว่า a มันคืออะไรลูก a
64
มันคือ64นะ
73
ใช่ ข้อนี้ออกเห็นไหม ปีที่แล้วก็ออกปีนี้ก็ออกนี่
แล้วปีหน้าล่ะครู
ไม่แน่ <laughs>
ว้าวไม่แน่ไม่แน่
อ่ะใครเสร็จแล้วไปข้อ3
ข้อ2ไม่ใช่เหรอครับครู
ข้อ2ข้อ 2
ครูจะมีเล่นเกม24ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ <laughs>
เราหมดครับ
เดี๋ยวให้เล่นหน้า5 นาทีสุดท้ายนะ
เย้ เย้
อ่ะข้อ2มา ข้อ2มีตารางอยู่9ช่อง1ถึง9ลูก เขาบอกว่าแต่ละช่อง มีตัวเลขอยู่เนาะเอาตัวเลขมาใส่ ผลรวมของเลขโดดในแถวที่1แถวที่2แถวที่3ได้11 14 20ตามลำดับหมายความว่าไง แถวที่1เนี่ยเอาเลข3ตัวบวกกันได้เท่าไหร่ลูก11
11
เท่าไหร่ต่อ14
4แล้วก็20ครับ
นี่นะลูกเอาแต่ละแถวบวกกันนะลูก แล้วก็20
เอ้ยครูมันเป็น3กับ6อะครู
อะไร 3
บวกทีละ3กับ6
อ่ะบวกกัน อ่ะเก็บไว้ก่อนก็ได้
ว่าตอบ 16หรือเปล่าฮะ
ครับ ตอบ10ถูกต้อง อ่ะ จากนั้นไงต่อลูก อันนี้บวกกันนะ
เอาบวกกันแล้วได้45ผลรวมทั้งหมด
ครับผมอันนั้นเรียนก็บวกกันลูก บวกกันแล้วได้45นั่นเลยลูกและทีนี้เขาบอกว่าผลรวมเลขโดดในหลักถ้าเป็นหลักบ้างหลักก็คือแนวตั้ง หลักแรกรวมกันได้9
2อ่ะ
ต่อไป20ป่ะ
20
แล้วก็หลักที่3นี่ไม่รู้นี่สมมติให้เป็นตัวอะไรก็ได้ A ก็ได้ ในโลกถามหน่อยแนวนอนบวกกันได้45แนวตั้งบวกกันต้องได้45ไหม
ใช่ฮะ
ก็ต้องได้เนาะมันคือเลขชุดเดียวกันอะไม่ว่าจะบวกแนวตั้งหรือแนวนอนก็ต้องได้ค่าเท่ากันถูกปะก็เหมือนเอาเลขทุกอันบวกกันอะแสดงว่าดังนั้นเธอก็จับเลยลูก9บวก20บวก a ได้45 a คือเลขอะไร9บวก20บวก a เท่ากับ45นักเรียนก็แก้สมการนะลูก
ครับ
9บวก20ก็ย้ายไปลบเนาะดังนั้นก็ตอบ16นี่ผลรวมของเลขโดดในแถวที่3ก็คืออันนี้ตอบ16นั่นเอง
ครับ
เสียงลูก อ่ะมาต่อ อะไรนะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว ข้อ3หนังสือคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งมีเลขหน้าครบทุกหน้าโดยเริ่มจากหน้า1และจากเลขหน้าทั้งหมด มีเลข8ปรากฏอยู่36ตัวในหนังสือหนึ่งเล่มของเธอมีเลข8อยู่36ตัวเขาถามว่าหน้าสุดท้ายของหนังสือเล่มนั้นคือหน้าอะไร อ่ะอันดับแรก เอาไงดี หน้า1ถึง หน้า79ก่อนลูก หน้า1ถึงหน้า79มีเลข8คือเลขหน้าอะไรบ้าง ตอบ8 18
18
28
18
38
38 48 58 68
68
78
เก็บไว้ก่อนอันนี้มีเลข8กี่ตัว
มีเลข 8
มี
8ตัว
รวม8ตัว ต่อไปหน้า80นี่จะเยอะหน่อยถูกปะ
ครับ
80ถึง89มีเลข8มีหน้าอะไรบ้าง
80
80
10
81
1
81
ไล่ไปจนถึงอะไร
82 89
89มีเลข8กี่ตัว
9
11ตัว
1
กี่ตัวเอ่ย เลิก
1
ข้าม
1
แล้วก็ครูปต่อ ครูใช้ตัวนู้น หรือว่าแกจะสอนตัวนี้ เดี๋ยว
10 ตัว
เวลาการผมเลิกให้ก่อน
เอ้ย11 ตัวค่ะ
ตัวครับ
กี่ตัวนะลูก
11ตัวค่ะ
11ตัวใช่ไหม
11
11ตัว อ่ะต่อไปไงต่อ ตอนนี้ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย19วะเขาบอกว่ามี36นะอ่ะไล่ไปอีก
9
ต่อไปหน้า90ถึงอะไรลูก
100
ถึง100
90
มีอะไรบ้าง มี98ป่ะ
98
ตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียว
ต่อไป หน้าอะไรต่อ101ถึง179ไหม
ครับ
101ถึง179ก็มีอะไรบ้างลูก108
810
109เอ้ยไม่ใช่118 128
100
138ไล่ไปจนถึงอะไร
48
178ป่ะ
ครับ
มีกี่ตัว
ตัวค่ะ
8เป้า
ครับ8ตัวครับ
ตอนนี้รวมแล้วได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
รวมกันได้28แล้วครับ
28ขาดอีกกี่ตัว
8ตัวครับ
ขาดอีก8ตัว
ขาดอีก8ตัว ต่อไปต้องเป็นหน้าอะไร
180
180 181 184
180ไล่ไป 180
6
181กี่ตัวนะ
ถึง187ป่ะครู8 ตัว
เมื่อกี้ขาดอีก8ป่ะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นก็ตอบได้แล้วลูก อันนี้อีก 8 ตัว
ก็ตอบ 8ตัว
ครับ ดังนั้นหน้าสุดท้ายก็คือหน้า187เนี่ยพวกนี้รวมกันเนี่ยได้36
ใครมันบอก
มาต่อ ข้อ4ลูก กำหนดให้ A เป็นจำนวนนับที่สอดคล้องกับเงื่อนไขทุกข้อต่อไปนี้ แต่ละหลักของ A เป็นเลขโดด1 2 3เท่านั้นแสดงว่า A มีกี่หลัก
กี่หลักก็ได้ป่ะครู
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะให้ A เป็นจำนวนนับที่สอดคล้องกับเงื่อนไขต่อไปนี้อ่ะแต่ละหลักของ A เป็นเลขโดด1 2 3
โอ้สามหลัก
ก็ต้องแค่3หลักสิลูก เพราะอะไรถึงเป็น3หลักอ่ะอันนี้ใส่ได้เลขอะไรบ้าง ใส่ 1 ก็ได้2 ก็ได้3ก็ได้
หนึ่งสองสาม
อันนี้ก็1ก็ได้2ก็ได้3ก็ได้อันนี้ก็1ก็ได้2ก็ได้3ก็ได้มี3หลักนั่นแหละ เนาะ อ่ะเป็นเลขโดด3หลัก ทีนี้เลขโดด1 2 3แต่ละตัวปรากฏอยู่ใน A อย่างน้อย1ครั้งคำว่าอย่างน้อย1ครั้งนี่คือซ้ำได้ไหม
หนึ่งครั้งนี้
อย่างน้อยหนึ่งครั้งที่ปรากฏอยู่ในเลขโดด1 2 3ซ้ำได้เนาะ
ทำได้
ทำได้
แสดงว่าซ้ำได้ A หารด้วย2ไม่ลงตัว
หารด้วยสาม
A หารด้วย3ไม่ลงตัว จงหา A ที่น้อยที่สุดนักเรียนลูกแสดงว่าเขาบอกว่าเลขโดดซ้ำกันได้แสดงว่า A ไม่จำเป็นต้องเป็น3หลักใช่ไหม
ไม่ใช่สามหลักว่ะครู
ไม่จำเป็นต้องเป็น3หลักเพราะเลขโดดซ้ำกันได้ไงเช่นเอา1 1 2 2 1 1 2 3อะไรเงี้ยเนาะ อ่ะ ดังนั้น นักเรียนก็ไปนับ3หลักก่อน อ่ะไปดู3หลักสิ3หลัก
สามหลักมันได้หมดเลยเนี่ยครู
มีเงื่อนไขไหนบ้างที่หาร2หาร2ไม่ลงนะแล้วก็หาร3ลงหาร3ไม่ลง1 2 3ได้ปะ1 2 3หาร2หาร2ลงไหม
หนึ่งหนึ่ง
ไม่ลงหาร3ลงไหม
ลง
เรา
หาร3ลงแสดงว่าเอาปะ
ลง ไม่เอา
ไม่เอาเขาบอกว่า
หนึ่งหนึ่งหนึ่งครู
ต้องหารไม่ลงทั้งคู่
1 1 1
ไงต่อ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
นักเรียน1 1 1ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
แต่ละหลักของ A ต้องเป็นเลขโดด1 2 หรือ 3อย่างน้อยอ่ะเลขโดด1
หนึ่งสองสาม
2 3ต้องปรากฏอยู่ใน A อย่างน้อย1ครั้งแสดงว่าต้องมี1 2 3ปรากฏอยู่ในนั้น แสดงว่าเป็นเลข1 1 1ไม่ได้เลยเนาะ อ่ะอย่างน้อยเบสิกต้องมี1 2 3อยู่ในนั้นแน่นอน
แต่มันก็ไม่ได้เนี่ยครู
แต่ว่าอะไรมันจะซ้ำอ่ะมันไม่ได้เอาไปต่อสิ
หนึ่งหนึ่งสามครู
อะไรนะ
หนึ่งหนึ่งสาม
1 1 3เหรอ1 1 3ก็ไม่ได้เลข2ไม่มีไง
2 3 1
อ๋อคือต้องปรากฏหมดทุกตัวเลยเหรอครู
ใช่นี่ไงนี่ไงจากบรรทัดนี่ไง เลขโดด1 2 3ต้องปรากฏอยู่ใน A อย่างน้อย1ครั้ง แปลว่าต้องมี1 2 3อยู่ในนั้น
ถ้าปรากฏทุกตัวสามหลักก็ไม่ได้
อ๋อ
อ่ะนักเรียนก็ไล่ไปเรื่อยลูกอ่ะ
อาจจะต้องดูสี่หลัก
2 1 3 3 1 2 1 3 2 2 3 1แล้วก็3 2 1อันเนี้ยไม่ได้สักอันเลยนักเรียน
หรือว่าได้ ได้
เนาะเพราะอะไร หารมันเป็นเลข หารอันนี้หาร2ไม่ลงได้หาร2ไม่ลงได้ หาร2ไม่ลงได้หาร2ไม่ลงได้แต่หาร3เป็นไงหาร3ลงมันก็เลยไม่ได้เนาะแสดงว่าผิด
แล้วตัวเลขอันไหนอ่ะครู
อ่ะ ต่อไปก็3หลักไม่ได้แล้วก็ไป4หลักต่อสิ4หลักน้อยสุดคืออะไร
น้อยสุดคือ
หนึ่งหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสาม
1 1 2 3
หนึ่งสองสาม
1 1 2 3ใช่ปะ อ่ะได้ปะ หาร2ลงไหม ไม่ลง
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 การจะหาร2ลงต้องเป็นเลขคู่แต่อันนี้มันเป็นเลขคี่มันหาร2ไม่ลงหาร3ลงไหม หาร3ลงไหม
ไม่ลง
หาร 3
ไม่คือไม่
หาร3ก็ไม่ลงดังนั้นเอาข้อนี้เลยได้ปะ เอาได้เลย
ได้
นี่แหละ เพราะว่าอันนี้น้อยสุดใน4หลักแล้วเนาะ น้อยสุดใน4หลักที่มี1 2 3ปรากฏ เสร็จยังเอ่ย
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วมา ข้อ5คุณครูเตรียมสมุดไว้จำนวนหนึ่งกี่เล่มไม่รู้ เพื่อแจกให้นักเรียนทุกคนในชมรมคณิตศาสตร์โดยตั้งใจแจกให้นักเรียนคนละ3เล่มแล้วสมุดหมดพอดีนักเรียนลูกถ้าแจกคนละ3เล่มสมุดหมดพอดี เป็นไงดี สมมุติให้นักเรียนได้คนละกี่เล่มดี มีนักเรียน
เรียนคนละ3A
มีนักเรียน A คน นักเรียน A คนได้คนละ3เล่มแสดงว่าใช้สมุดไป
3A
3A
3 ต่อไป
มีแต่ 3M นะครู
อะไรนะลูก
3M
อันที่จะเอา 3M M ก็คือแมทแล้วกันอ่ะ 3M ก็ 3M ต่อไป พอมาถึงห้องชมรมพบว่ามีนักเรียนเพิ่มมา4คนตอนแรกนักเรียนมี M คน
M บวก4
M บวก4
ตอนนี้มีนักเรียน
2คูณ M บวก4บวก2
ใช่
ป่ะครู
มีนักเรียน M แล้วเพิ่มมาอีก4คนเป็น M บวก4คน สมุดแจกคนละ3เล่มไม่พอละกลายเป็นแจกคนละ2เล่มแทนก็เป็น2คูณ M บวก4เสร็จปุ๊บเหลืออีก2ก็คือบวกอีก2ใช่ไหมลูก แสดงว่าครูแก้สมการครูต้องจับ 3M ไปทำไงกับอันนี้ จะไปเท่ากันใช่ไหมสมุดมันต้องมีจำนวนเท่าเดิมอ่ะแต่แค่คนมันเพิ่มอ่ะ ดังนั้นจับ2อันนี้มาเท่ากัน ดังนั้น 3M ต้องเท่ากับ
ตอบ 30 ป่ะครู
ครับผม นักเรียนย้ายลูก ย้าย2ไป ไม่ใช่สิอย่าเพิ่งย้าย เอานี่คูณเข้า 2m บวก8เนาะ แล้วก็บวก2เป็นเท่าไหร่ลูก บวก10เนาะ จากนั้น
M เท่ากับ10
ย้ายไปลบ m เท่ากับ10 m นี่คืออะไร m นี่คือจำนวนคนมี
จำนวนนักเรียน
คน แสดงว่าครูต้องเตรียมสมุดไว้กี่เล่ม
30 เล่ม
ดังนั้น สมุดคนละ3เล่มนักเรียนจะแทนในไหนก็ได้แทนในอันนี้หรือในอันนี้ก็ได้นะลูกได้คำตอบเท่ากัน ดังนั้นก็เป็น 3m ก็เท่ากับ3คูณ10ก็ตอบ30ลูก
ครูครับขอจดแป๊บนึงนะครับ
ครับ
อันครับจดเสร็จแล้วครับ
ครับ มาอีกข้อหนึ่งข้อ6เดี๋ยวให้เล่นเกมมา แม่มีส้มและแอปเปิลอยู่จำนวนหนึ่ง แม่แบ่งจำนวนส้มครึ่งหนึ่งให้นนท์และอีกส้มหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งให้แนนแปลว่าให้แนนกับนนท์อย่างละเท่ากันเนาะแล้วก็มีแอปเปิลครึ่งหนึ่งให้นนท์กับอีกครึ่งหนึ่งให้แนนแสดงว่านนท์กับแนนเนี่ยได้เท่ากันหมดเลยทั้งส้มและแอปเปิล เมื่อครูสร้างตารางดีกว่า ส้มกับแอปนะ อันนี้เป็นนนเนาะ อันนี้เป็นแนน รวม โจทย์บอกว่าแม่แบ่งส้มครึ่งหนึ่งให้นนแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งให้แนนลูกส้มกูให้เป็นตัว R แล้วกันนะ orange ถูกปะตอนแรกเท่ากันใช่ไหมเยอะอย่างละครึ่งอะ แต่ครูขอให้เป็นตัวเต็มๆดีกว่าไม่เอา1/2เพราะ1/2เดี๋ยวมันจะดูยากไป แสดงว่ารวมแล้วต้องมีส้มเท่าไหร่ 2R เหมือนเดิมแบ่งแอปเปิล ให้ แอปเปิลให้เป็นตัว A แล้วกันนะให้คนละครึ่ง คนละครึ่งหมายความว่ามันต้องเท่ากันนะแสดงว่าแอปเปิลก็มี 2R 2A เนาะ อ่ะโอเคทีนี้เลยมาดูทีละประโยคลูก เอานนก่อน เมื่อนนกินส้มไป8ผลส้มคือตัวอะไรลูกนน ส้มคือตัว R ปะกินไปก็คือลบไป8เมื่อนนกินส้มไป8ผลนนจะมีส้มเหลืออยู่เป็น3เท่าของแอปเปิลแสดงว่าส้มที่เหลือคือ R ลบ8ใช่ปะ
รูปเป็นรูปอะไรเนี่ย
เท่ากับ3เท่าของแอปเปิลก็คือ 3A เนาะ ดังนั้นย้ายข้างลูก
เดี๋ยว
ย้าย8ไปบวกเก็บไว้ก่อน ให้เป็นสมการดาว ต่อไปไปดูแนนบ้าง
ถ้าหนูจะปิดกล้องมาจะปิดตัวนี้ใช่ไหม
เขาบอกว่าแนนกินแอปเปิลไป3 ผล
ปิดกี่คนแต่ผู้ที่เปิดกล้อง
แนนก็คือตัว A ลูกกินไป3ผลก็คือ A ลบ3
สอง
แนนจะมีส้มเป็น4เท่าของแอปเปิลที่เหลือ แนนมีส้มเป็น4เท่า ส้มเป็นก็คือเท่ากับ4เท่าของแอปเปิลที่เหลือนี่ไงลูก
เดี๋ยวให้แอบใจเลย
เนาะ
หนูแอบใจเลย
อันนี้เป็นหัวใจ ทุกคนตอนนี้ครูมีของนนกับแนนครูทำไงดีลูกนักเรียนสังเกตสิ มันเป็น R กับเป็น R ลูก
อืม
ครูจับมันมาเป็นไงกัน มันเป็น R เท่ากับเหมือนกันนะลูกจับมันมาเท่ากันได้ไหม
ฮะ
ได้ครับ
ใช่นักเรียนก็จับก้อนนี้มาเท่ากันลูก ดังนั้น ดาวจะต้องเท่ากับหัวใจลูก เอามันมาเท่ากันสิ ได้อะไร 3a บวก8จะต้องเท่ากับอะไรลูก4คูณ a ลบ
3a บวก8ก็ต้องเข้ากับ 4a ลบ3
นักเรียนกระจายเข้าลูก ได้อะไรเอ่ย
4a ลบ10
4a ลบ12
4a ลบ12
จากนั้นย้ายลูก ย้ายตัวน้อยมาหาตัวมาก แล้วก็ย้ายนี้ไปฝั่งนู้น8ย้าย12มาบวกเพิ่มลูกอันนี้มีอยู่แล้ว 4a ย้าย 3a
เอ -3เอ
ก็เป็นเท่าไหร่ลูก20เท่ากับ a ป่ะ
หนูปิดกล้องนะ
แสดงว่า a เป็น20โจทย์ถามว่าไงเอ่ย จงหาว่ามีแอปเปิลกี่ผลแอปเปิลคือตัว a หาได้ไหมสรุป แอปเปิลมีเท่าไหร่นี่ ดังนั้นมีแอปเปิล เท่าไหร่ลูก 2A ก็คือ 40 ผล โอเคไหม อ่ะโจทย์
อีแล้ว
อะไรอาชี อ่ะโอเค เสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วครับ
ครับ